ร้อยสามสิบสองบาท มันทอนห้าร้อย โอ้ย
โอ้ยตดใส่ไรสด
เอาได้สดที
จ้าขอโทษนะลูกขอโทษกันเร็วขอโทษกันขอโทษยายขอโทษอีหล่าไม่ได้ตั้งใจ มันออกเอง
อันทอนนั่น ทอนห้าร้อยหกสิบ แปดบาทไหม
เออ
สี่ร้อยเท่าอันซื้อเท่าไหร่
กินนะ
มันมันจะอย่ากินนะมันไม่ใช่
ซื้อสี่ร้อย
โอ้ยมาเบิ่งลูกข่อยกินบักอัน อันบักฮุงไหนบักฮุงหลอนบักกรอกแหละอยู่นี่
สี่ร้อยสามสิบสอง สี่ร้อยสามสิบสอง
อืมมันเป็นยาดอกกินรสซูเล็กน้อย
เออ เอา นี่ไปมัน เหรียญ อันนี้ก็มาซื้อในอีกจังหวัดพวกเดียว
เออ
โอ้ห้าสิบพอไปหกสิบทอนสิบ
เออ
อันนั้นก็ไปร้อยให้
เอกสารไม่ใช่หรอเอกสารไม่ใช่หรอ
ไปร้อยให้ทอนหกสิบ
เอกสาร อ๋อไม่ร้อยคือสี่อ๋อสี่สิบบาทนี่สิ
ยี่สิบแม่บ่แพงไหมเนาะ
อ๋อวานสิ
นี่เขาให้ไปส่งเองต้องได้เอาบัตรไปสแกน
เออถือไว้เนี่ย
อาจารย์มันบ่เอ็ดบ่ได้
จักแล้ว แม่เขาแกะขนมทีนั้น
มากิน
เอาไปปูสาดนอกกินว่ากินในนี่ก็ได้เอาสาดมาปู นั่งเย็นแอร์
ว่าหาไม่เบียวะ จ่ายมา
สาดอยู่นี่ด้วยโอ้เนาะก็ว่าตดให้มันแล้วเนาะเจ้าก็ได้ จะเห็นเขาว่าที่ตดเอาย้ายนี่แม่กำลังกินข้าวอยู่นะ
เออ
เอามันกันยุ่มบ่ได้เนาะ สวยกว่านี้จะมีอีก
ไม่
อ้วนตรงไหน ใครๆเขา
ว่าห้าห้าห้า
ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะใครหัวเราะ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริกสิบเม็ด เออฮ่าฮ่ามานะฮ่าฮ่ามานะ ฮ่าฮ่าเอออย่าไปจิ้มอย่าไปจิ้มเขาเนี่ยเขากำลังหัวเราะอยู่เนี่ยกำลังจิ้มเห็นไหมเนี่ยจิ้มอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเออยังไงผ่านไปแล้วทำรูปหัวเราะมาให้หน่อยไหม หัวเราะพี่พี่พี่น้องเพชรนั่นแหละน้องเพชรตกใส่นะ จึงจึงจึง เฮ้ยนอนโดนคักโดนแน่ไอ้เมียข่อยนอนโดนน้องเมียข่อยนอนโดนหลายโดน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 
เอาเอา เอาถาดมาใส่ตำบักหุ่งเนี่ย เออเอาน้ำมาน้ำไม่ได้ว่ามีน้ำนี่นี่อยู่นี่
นอนโดนค่ะ โอ้ยกินบักไหนบักฮงสุกเด้อนี่ว่ามันหยังเด้อนี่แทนที่สิกินนวลมันนี่แม่
ฮ้อนครับโอ้กูจะเป็นลม
ฮ้อนแล้วผู้ใดว่ามัน
มองแม่ มองแม่มดขายของก็ฮ้อนฮ้อน
ที่เราอยู่จังไหนนอน
เอาก็
ศาสตร์เราคือว่าไปเห็นเราคือว่าไป
พาเอาลืม อัน พากับกั้งไว้หันแล้ว
เบิ่งแน่โอ้ยเนาะเละหมดบักฮุ้งน้อยนี่แซ่บๆนี่เละย้อนเขานี่เจ้าว่า ทิมใส่รถซาเล้งทิมไป
กินได้บักคง
เออกินได้ไหม
เอา
มันสั่งบ่ขมสิเนี่ย
ขมอยู่มันกินได้ไหม กินน้ำทั้งนอกไหมอันภายในกินไหม กินเป็นนี่ล่ะ ร้อนร้อนกินทั้งนอก
เออหลอดกินทั้งนอกเลยตอนนั้น
เอ้ยหน
แค่แท็กซี่ตลอด
เอ้ยจะได้เป็นจัง
เป็นยา
เนาะกินได้ไหม
นอนมันแล้วล่ะ กินเยอะๆมะละกอจะได้ขี้ง่ายๆ บอกหุ้งกับบอกหุ้งเขาอยู่ต้น มื่ออื่นนี่จะไปส่งให้แม่ยี่ต่อย
กินแล้วโต๊ะแต่เพิ่น
โอ้ยอย่าเฮ็ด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 ออกไปสั่นว่าเอาว่าเอาน้องพลอยน้องเพชร กินดีๆนั่งดีๆเห็นว่าเนี่ยเขากินเขาท่านได้เปลี่ยนอยู่ เอ๊ะให้ซะได้บ่ดิ บ้างยายสิเฮ็ดนี่จะมาเฮ็ดออกจากจานไหมล่ะห่วย มันเปลี่ยน
เห็นว่าพี่พลอยกินนั่นพี่พลอยนางกินอยู่ เก่งจังเลย
แน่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  ว่ายากแท้เนื้อว่ายากแต่เนื้อ ยังจังว่ายากแต่เนื้อ ตีซอยข่อยในพี่น้องนี่ เอ๊ เล็กน้อย
กินมาเลยแมวที่กินดีเนาะ
อืม บักเล็บแมวเนาะเข้าไปหากินบักเล็บแมวเนาะ เช็ดมือได้หรอ เช็ดมือหน่อยเช็ดมือหน่อยเช็ดมือหน่อยเช็ดเช็ดเช็ดปากด้วยเช็ดปากด้วยเออ
เป็นเช็ดกดอันเบอร์โทรเบอร์ยังย่างดี ขอบัตรประชาชนได้แม่ปะเอา
เจ้าเขาบอกของเจ้าไป
ว่าให้เขาว่าให้
โอ๊ย
เอา
ทำไมถึงชอบทำโทรศัพท์ยายล่ะหนู
อัน
นั่งอยู่ดีๆไหมแม่
แม่แตนว่าของแม่สนอกแม่มาเฮ็ดให้เพิ่นว่าได้นี่แม่ต้องของแม่แตน
พี่พลอยนั่งไหม เขานั่งกินแบบนั่นอยู่นั่น
ได้กบ
นี่ไง เราไปกินข้าวกับตาเร็วๆตามากินข้าวนี่กินข้างในนี่มันไม่ร้อนนี่
ต้องสุดท้ายเขาว่าสุดท้ายได้หลายก็มู่มา
โอ้เป็นแต่เสียบเลย
อันผู้เจ้าของ
ท้ายแฟนหล่อสุดท้ายแฟนหล่อ
ตำนั้น
ไม่เอานะไม่เอานะ ไม่เอานะ
ตาทาก็ไม่ดี ไอ้บีสิมาอยู่
ว่าเบี้ย
เราบอกแล้วว่าเอามา ผู้ว่าโทษไปแล้ว เออหลาย
อย่าออกไปเด้อลูกลาเขามาตาน้อยอยู่ในห้องเล็กตาน้อยอ่ะ
รับงานสำนักว่าของรับงานแพง เฮ็ดเรียนตัวอยู่ อยากไอ้มันเว้ยแพงหาที่เสียงเนี่ยมันบ่ถึง
ตาสนั่นเนาะ
ถึงเมื่อหาพันแพง
เออตาสนั่น
รับลายไปไหน
หมื่นเก่า
เอา
มันก็เนี่ย